เนมีเคียวมาหรือเปล่าครับ
เคียวคืออะไรฮะ
เคียวคือเคียวอะครับที่ไว้เกี่ยวข้าวกับเก็บองุ่นนะครับมันต้องใช้เคียวนะครับ
ซื้อที่ไหนฮะ
อ่ามันต้องซื้อในเมืองอะครับ <laughs> คุณเนคุณเนมาไกลเมืองมากเลย
จริงเหรอ
แต่โอเคผมแบ่งผมแบ่งให้คุณเนได้นะครับ
เอาดิผมผมเอามาก่อนเดี๋ยวผมชดใช้ให้ด้วยชีวิต
กระเป๋าอะไรครับคุณเน
กระเป๋าชาแนลฮะ
อ่าไม่ใช่ครับหมายหมายเลขกระเป๋าอะครับ
<laughs>
คุณคุณเนเข้าเมืองมาคุณเนมาซ่าผมไม่ได้นะผมต่อยร่วงตรงนี้ตายฟรีเลยนะไกลเมืองด้วย
กู กูไม่กูไม่ได้ซ่ากูไม่เป็น
นี่ครับผมพามาเที่ยวตรงนี้ พี่พี่ เอ่อ สักครู่พี่ โอเคพี่พี่ตั้งหรือยังครับพี่ พี่ตั้งตรงคำว่าไมค์ครับ อ่ารูปกดรูปเฟืองหลังไมค์ฮะ อ่ะถูกต้องครับพี่อันอันที่สองฮะ ใช่แล้วก็เลือก property ฮะ แล้วก็เลือกเป็นไมค์ฮะ
อ่าโอเค
close โอเคพี่อ่ะขึ้นแล้วโอเคครับ
อ่า มาแล้วครับ โอเคมาแล้วฮะ Desktop Audio นี่คือซาวของเกมใช่ป่ะ
ใช่ครับของเกมของเครื่องเราฮะเวลาเราเปิดเพลงก็จะได้ยิน
อ๋อโอเค
โอเคครับ
แต่ถ้าเปิดเพลงก็จะมีลิขสิทธิ์อย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ YouTube ต้องระวังเรื่องลิขสิทธิ์เป็นหลักฮะ
อ๋อโอเคได้ฮะ
โอเคครับพี่
ได้เลย
ขอบคุณครับ
เรียบร้อยสวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับ มาละ ตันตันตัน
นี่ครับผมจะพามาพบกับบุคคลหนึ่งบุคคลนะ
ใครฮะ เฮ้ยไม่มีเงาหลายคนอ๋อนี่ คุณคือใครครับ
นี่ท่านนายกแขกหรือเปล่าครับเนี่ย
ใช่แล้วครับ
สวัสดีครับ
ไม่ใช่ผมจบ สวัสดีครับ
อุ้ย คุณคือใครครับ
ได้ไหม
สวัสดีครับ
แว่นผมแต่ก่อนมันเป็นสีขาวสวัสดีครับอันนี้คุณชื่ออะไรครับ
ผมเนวัดดอนครับ
<laughs> เดี๋ยวอะไรนะฮะ
เนรคุณวัดดอนครับ
เนรคุณวัดดอน
ใช่ครับ คุณอยากรู้ว่า
คุณมาทำอะไรครับเนี่ย
คุณอยากรู้ว่าเนรคุณแค่ไหนไหมฮะ
คุณจะมาต่อยคนมั่วซั่วไม่ได้นะคุณเนรคุณ
ผมรู้ว่า
คุณล่วงตรงนี้คุณล่วงได้นะฮะคุณล่วงได้นะครับ
คุณเดี๋ยวนี้โอ้โหสักอะไรเต็มขงเต็มแขนแล้วนะคุณภาระ
ได้ผม ทรงมันแบดนะฮะแต่ว่าชอบแซดเฉย
โอ้โห งานการไม่ทำยืนจำแต่คำคม <laughs> สัตว์
แล้วคุณเนคุณไม่ทำงานเหรอครับคุณถือไฟอะไรกลับมาด้วยครับเนี่ย
ผมไปรีดนมวัวมาได้ตั้งเยอะแล้ว คุณจะทำอะไร
ผมมาเก็บองุ่นส่งสภาครับเพราะว่าเขาให้ราคาสี่สิบ
จริงเหรอ
ผมขี้ผมขี้เกียจรออีโคครับคุณเน
เออผมผมเก็บด้วยได้ไหมเนี่ย
ได้เลยครับคุณเนมีรถมาหรือเปล่าฮะ
ไม่มีผมไม่มีอะไรเลย
อ้าวแล้วคุณมาทำนมได้ยังไงทำนมได้คุณมากับเทพแขกอะ
ผมทำนมมาผมไปโบกรถติดรถเข้าไปที่ฟาร์มนม
โอ้แล้วคุณเข้าเมืองมาเขาก็มีเงินให้ซื้อรถทำไมไม่ซื้อ
แล้วผม ไม่มี แล้วผมทวิตหาคุณนะคุณไม่ตอบผมอะ
ผมไม่ได้ดูเลยผมตั้งใจทำงานอย่างเดียวเลยคุณเน
ผมขอเบอร์คุณไว้หน่อยดิ
เจ็ดหกเก้าสองสองครับคุณเน
เดี๋ยวดิไม่ใช่เรื่องง่ายนะ เดี๋ยวอย่าเพิ่งมึงให้ ช้าๆ อะไรนะเจ็ด
เจ็ด หกเก้าสองสอง
หกเก้าสองสอง
ครับผม
อืม
อันนี้มีคนโทรมา อ่าที่นี่ไม่ได้โทรไปนั่นที่ไหนโทรมาครับ
สวัสดีครับ เมมเบอร์ไงครับ
สวัสดีครับ member อ่าเข้าไปที่โทรศัพท์นะครับแล้วก็อ่า อ่า register ครับ
อ๋อโอเคได้ครับขอบคุณครับ
นะครับอันนี้ใครครับเนี่ย
กูข้างมึงไงครับ
อ๋อโอเคโอเคครับ อันนี้อันนี้เบอร์คุณเนเนาะ
<laughs> ใช่ครับ
เดี๋ยวผมจะได้เมมไว้นะครับ
คุณชื่ออะไรนะภาระ
อ่าภาระ เอสโกบาครับคุณเนวัดดอนครับ
อ๋อนี่คุณใช้นามสกุลคุณเป็นอะไรกับพาโบฮะ ขอเบอร์อีกทีฮะ ไอ้นี่เมมช้าไม่รู้เรื่อง
อะไรนะครับคุณคุณ
ขอเบอร์อีกทีฮะ
เจ็ดหกเก้าสองสองครับ
เรียบร้อย
ครับ
เรียบร้อย
เรียบร้อยนี่คือเมมเสร็จแล้ว
หมายถึงว่าคอมกูแฮงเรียบร้อยแล้วตอนนี้ เออ
แล้วนี่คุณคุณเนจะมาเก็บองุ่นคุณเนมีเคียวมาหรือเปล่าครับ
เคียวคืออะไรฮะ
เคียวคือเคียวอะครับที่ไว้เกี่ยวข้าวกับเก็บองุ่นนะครับมันต้องใช้เคียวนะครับ
ซื้อที่ไหนฮะ
อ่ามันต้องซื้อในเมืองอะครับ <laughs> คุณเนคุณเนมาไกลเมืองมากเลย
จริงเหรอ
แต่โอเคผมแบ่งผมแบ่งให้คุณเนได้นะครับ
เอาดิผมผมเอามาก่อนเดี๋ยวผมชดใช้ให้ด้วยชีวิต
กระเป๋าอะไรครับคุณเน
กระเป๋าชาแนลฮะ
อ่าไม่ใช่ครับหมายหมายเลขกระเป๋าอะครับ
<laughs>
คุณคุณเนเข้าเมืองมาคุณเนมาซ่าผมไม่ได้นะผมปล่อยร่วงตรงนี้ตายฟรีเลยนะไกลเมืองด้วย
กู กูไม่กูไม่ได้ซ่ากูไม่เป็น วางวางโทรศัพท์ไงฮะ
อ่ากดอ่ากดเลขหนึ่งขึ้นมาอีกทีให้โทรศัพท์มันขึ้นแล้วกด อี เอส ซี ครับ ทำมือเป็นรูป เอฟ หนึ่ง ครับโอเค
อ๋อ
ตอนนี้กระเป๋าอะไรฮะ
เป๋า หนึ่งสองหนึ่งครับ
โอเค หนึ่งสองหนึ่ง
นี่ผมมีเงินอยู่พันเก้าอ่ะ
ใส่ อ๋อได้ค่าเคียวพอดีครับค่าเคียวอันละห้าร้อยเองฮะ
ผมต้องให้คุณใช่ไหม
ใช่ครับเอาไปผมให้ไปสองอัน
มอบ ผมใช้คำว่าอะไรอ่ะมอบ
มอบครับแล้วก็ใส่ ไอ ดี ก่อนครับเก้าเก้าครับ
เก้าเก้า
ไอ ดีผมเก้าแล้วก็ใส่ราคาครับ หนึ่งพันบาทค่าเคียว สองอัน
แพงจังวะมึงฮะ
พอดีองุ่นมันช่วงนี้องุ่นมันเครื่องมือทำองุ่นมันแพงครับ โอเคคุณดอนคุณเนวัดดอนครับทีนี้คุณก็เดินมาตรงที่องุ่นมันร่วงกับที่องุ่นคุณคุณคุณเนเห็นองุ่นบนหัวนี่ไหมครับ
เออ
เนี่ยครับเดินมาตรงตรงที่องุ่น
คุณภาระเอสโคบาใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
คุณกรุณาช่วยดูแล ท่าน
อ๋อนี่สภาสูงสุดเลยเหรอครับ
ใช่
เออเป็นไง
โอ้โห
เป็นไงภาระ
ถ้าเกิดคุณสภาสูงสุดบาดเจ็บตรงไหนคุณจะต้องรับผิดชอบ
ครับ
อ๋อได้ครับได้ครับเดี๋ยวผมดูแลให้ครับเดี๋ยวผมไปเดี๋ยวผมพาไปโพวังุ่นไปทำนู่นทำนี่เดี๋ยวผมดูแลเขาเอง
ได้ฮะขอบคุณมากครับ
นี่ผมเป็นการเตือนนะครับคุณภาระ
โอ้โหมีควักมีดแล้ว
โอ้โห โอ้โหเก่งกับกูซะด้วย
ควักมีดแล้ว <laughs> ควักมีดแล้ว
โอ้โห โอ้โห แหม
ขอบคุณมากครับน้าแดง
ไม่ได้ โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวผมดูแลให้ครับไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมจะดูแลให้สุดชีวิตเลยครับ
ขอบคุณมากนะน้าแดง
ได้ครับ ครับ ไปพี่เนพี่เนที่พื้นมันก็มีร่วงนะพี่เนครับ
องุ่นเนี่ยเหรอ
เฮ้ย
คนอะไรอ่ะ อีเหรออ๋อ
ได้ไหมฮะพอได้ไหมฮะคุณเน
พอได้พอได้ฮะ
เนี่ยถ้าบนหัวมันก็มี
เสียงคุณหายไปแล้วฮะคุณกด shouting หน่อยฮะ
ดี ฮัลโหลได้ยินชัดไหมครับ
ได้ละ
ตอนนี้เราอยู่กันสองคนน่าจะ shouting ได้อยู่ครับแต่ว่าถ้าเราอยู่กันหลายคน shouting ปุ๊บคนความลับมันจะรั่วไหลฮะ
มีความลับอะไรฮะ
ผมมีความลับเยอะเลยครับคุณ แต่
ผมผมเนี่ย
ผมเพิ่งรู้ว่าคุณเป็นสภาสูงสุดเพราะฉะนั้นผมจะพูด ว่าผมรู้จุดโผงานดำไม่ได้แล้วผมพูดไม่ได้
เดี๋ยวคุณ คุณภาระฮะคุณ
ครับผม
อย่าบอกว่าคุณรู้ว่าผมเป็นสภาสูงสุดเลยผมก็เพิ่งรู้เมื่อกี้เนี่ยแหละฮะ
อะไร อะไร อะไรเนี่ย คุณคุณเนวัดดอนคุณจะเข้าเมืองมาโดยที่คุณ
ฮะ
ไม่รู้อะไรไม่ใช่นะฮะ
ผม
แสดงว่าถ้าคุณไม่รู้อะไรคุณเอ๋อนะฮะ
ผมเข้ามาแบบไม่รู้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  ไม่รู้ยังยังไม่ได้รายงานเลยครับยังไม่ได้รายงาน
สิ่งสิ่งแรกที่คุณต้องรู้เลยนะครับคุณ เนวัดดอน
ครับ
คุณต้องรู้เกี่ยวกับเครื่องมือทำมาหากินก่อนนะครับแล้วก็ราคาขายของราคาอีโคอะไรเงี้ย สำคัญมากๆไม่งั้นคุณจะโดนหลอกได้ง่ายเลยครับ
ผม อ๋อผมโดนแน่นอนครับไม่ต้องห่วง
เพราะว่าโลกนี้มันโหดร้ายนะครับคนในเมืองนี้มัน มันต้องระวังตัวเยอะๆ
คุณมี มีเรื่องเมาส์อะไรคนอื่นบ้างไหมครับเพราะว่าผมเพิ่งเข้ามาในเมืองผมจำเป็นต้องรู้จักคนอื่นไว้บ้าง อย่างอย่างพาโบเนี่ยพาโบเอสโคพาเอสโคบาเนี่ยเขามี มีตำนานมีเรื่องเขาเล่าถึงเขาเยอะแยะเลยผมอยากรู้ว่าจริงๆเขาเป็นคนยังไงฮะ
ช่วงนี้อะครับเขาก็จะผมเห็นเขาติดคุกทุกวันเลยช่วงนี้เขาจกงานงานงานดำอย่างเดียวเลยครับงานดำคือสิ่งที่ผิดกฎหมายอะครับ
เออ
เพราะว่า
เช่นอะไรฮะ
อ่า จกกัญชาตัดตัดกระทอมอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋ออันนี้คือในเกมเหรอฮะ
ใช่ฮะในเนี่ยในเมืองเราเนี่ยครับคุณเน คุณเนอยากลองไหมเดี๋ยวผมผมพาไปจกนะ
เออได้ดิผมอยากลองเหมือนกันวันนี้ทำให้หมดดิทำให้ครบทุกอย่าง
คุณเนมาถึงวันแรกคุณเนอยากติดคุกเลยมีเงินเท่าไหร่นะในตัว
ตอนนี้ผมเหลือเก้าร้อยครับ
อ๋อโอเคถ้าคุณเนโดนจับใบกัญชงนะครับ
อ่า
ใบละสามร้อยแล้วก็ติดคุก ใบละ เจ็ดนาที
อืมลองดู
อยากไปเลยไหมฮะ
เด็กวัยรุ่นมันต้องลองดิฮะ
แต่ว่าตอนเนี้ยเราอยู่ไร่องุ่นแล้วอะ
อืม
ผมเก็บมาชั่วโมงครึ่งแล้ว ยังไม่เสร็จเลยนะฮะเพราะฉะนั้นคุณเนต้องรีบเก็บก่อนนะครับเดี๋ยวต้องเราต้องรีบเอาเอาองุ่นไปโพลแล้วไปขายที่สภา
อ่า
พอเอาเงินมาเราเราจะต้องเก็บเงินไว้ประกันตัวตัวเองนะเผื่อเกม
ได้
ซึ่งดูทรงแล้วอะ
อ่ะ
ถ้า คุณหลบไม่ดีเนี่ยคุณเกมได้ง่ายเลยนะแต่ว่าผมรู้จุดหลบอยู่เดี๋ยวผมพาไป
ได้ดิคุณก็เคยเล่นกับผมมาผม คุณเล่นกับผมมาเป็นไงเวลาผมพาคุณหลบ
ผมว่าถ้าถ้าเราไปไล่อดีตกันให้ดูแล้วคุยเรื่องหลบตำรวจผมว่าเราเก็บองุ่นต่อดีกว่า
เอาจริงๆนะองุ่นก็ร่วงกับพื้น
ฮัลโหลใจรัก
จะให้กูจะให้กูมีเคียวทำไม